เฮ้ยเหี้ยมีดโอ้ กราบสวัสดีอีกครั้งครับ ผมรู้ว่าทุกคนกำลังรอเกมนี้อยู่ หลังจากที่เล่นไป 2 ฉากจบ วันนี้มันถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะต้องมาพบกับความยากในระดับยังกีเระ เรียกได้ว่าเธอบ้าคลั่งไปแล้ว เธอจะเอาให้ได้ เธอจะต้องเอาเราไปอยู่ด้วยให้ได้ แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเล่นให้ผ่านนะครับ แค่จะเล่นให้ดูว่า พฤติกรรมน้องเป็นยังไง ความเป็นฆาตกร ความคลั่งไคล้อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเรามันจะหนักแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเกมครับ ผมกลัวเธอเหลือเกิน ในโหมดนี้น่าจะดุมากจริงๆ เอาละครับ โอ้โห ภาพแบบว่า เอาเป็นเอาตายกันเลยนะครับ ดาร์กมาก มืดมาก น่ากลัวมากๆ เราลองดู มันมืดไปป่ะเนี่ย มืดมากเลยครับ น้องบอกไม่ต้องซ่อนหรอก เชี่ยมันมืดไปอ่ะ นี่มันโหมดฝันร้ายจริงๆครับ บอกฉันจะทำโทษคุณ เนี่ยน่ากลัวสัตว์ นานิโคเร มาแล้ว โอ้ยเหี้ยมันแอบก่อนเลยอะ เหมือนคนโรคจิตจริงๆอะ โอ๊ย มึงโคตรน่ากลัวเลยเหี้ย ไม่ลดไม่ละไม่ปล่อยไม่หลุดรู้เลยว่าอยู่ข้างหลังหู แบบว่า ทำยังไงถึงจะรอด ไปไหนแล้ววะ โอ้ยไม่ได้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 อย่างนี้ไม่ได้ น่ากลัวมากเลย ตาแดงแดงอย่ามายะน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่าเอ้าตาแดงแดงอย่ามายะน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่า มึงตามไม่ปล่อยเลยครับผม ไม่ปล่อยเลยครับผมทำอะไรไม่ได้เลยครับผม จะจุกยังไงได้อะต้องเข้าห้องอะ เฮ้ยเหี้ยมีดโอ้ เฮ้ยเหี้ยมีดโอ้ ปล่อยกู นี่นะ อีผีบ้า วิ่งเร็วสุดแค่นี้เหรอเนี่ย คือเราบาดเจ็บอ่ะคุณ หลบแป๊บ ยอมแล้วมอบแล้วเฮียทรมานสัตว์ โอ้มอบตัวมอบหัวใจให้หนู
大丈夫か？
รุ่นพี่โอเคไหมคะ แค่3 นาทีแรกก็รู้สึกว่าฝันร้ายมันมีอยู่จริงครับ น่ากลัวโคตรเรามืดมากฉากมืดมากน่ากลัวมากไม่รู้จะเล่นต่อยังไงไหวในโหมดยังกีเละนะครับขอกลับลงมา hard ก่อนละกันเพราะ hard ผมก็ยังไม่เคยเล่น โอ้ยังกีเละไม่ไหวครับไม่ไหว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 น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวสุดๆลอง hard ดูก่อนไหม ในฐานะคนที่เคยผ่าน normal แล้วไง โอ้ยังพอมองเห็นบ้างอะอย่างเงี้ย ทำอะไรก็ทำให้ไวนัด แอบเข้าตู้ ก้มเลยจ้ะ ก้มเลยจ้ะ
もしもししたよ。
ระดับ hard นะครับผมว่าก็เอาเรื่องนะฮะ
さあ。
มาแล้วครับ น้องมานะฮะ ไปเปิดตู้นั้นแล้วนะ ผมว่าเดี๋ยวมาเปิดตู้นี้แน่เลยอะต้องถีบครับ เหมือนอยู่หน้าตู้เลยเนาะ ระดับ hard มันก็มีเล่ห์เหลี่ยมของมันนะครับ
もしもししたよ。
เชีย เสียงหน้าตู้ ลองยืนขึ้นไปดูไหม อย่าคิดว่ามันโง่นะครับมันรู้ทุกอย่าง น้องรู้และน้องจะไม่ปล่อยเรา
もしもししたよ。
น้องจะไม่มีวันปล่อยเราไป หารองเท้าก่อนไหม อยากได้รองเท้าจุงเลย เช็คตามห้องเรียนกันครับ C1 เปิดเร็วๆดิ C1 เพื่อนกัน
びっくりしたのこちらだよ。
รหัสยังไม่มาครับ นี่คือความยากระดับ hard ไม่ได้อยู่ห้องนี้ แล้วอยู่ห้องไหนวะ C1 เช็คแล้วนะครับ เคลียร์ โอ้โห กู แจ็คพอตอีกแล้ว แจ็คพอตแล้ว ไม่ต้องเคาะก็ได้มาโอ้โห ดับไฟด้วย นี่มันปีนเก้าอี้ได้ สุดโก้จริงๆ C3 ชัวร์ละห้องหนึ่ง
怒ってないです。こちらすごいよ。
พูดอะไรของมึงอะ
うん、わかった。
หนูลูก
怪我したのか、先輩。
ไม่เอา
僕は心配。
รุ่นพี่คะ เรียกกูรุ่นพี่ กูไม่อยากมีรุ่นน้องแบบนี้เลย โอ้ย เช็คไม่ได้อ่ะ โอ้ย เปิดไม่ได้อ่ะ โอ้โห แม่งหลบหลังเสา หลบหลังเสา โรคจิตแท้ พี่อะยังไงก็ได้กับหนู ตามพี่มาอีกแล้วเหรอคะ ตามไม่หยุดไม่หย่อน กูยังเช็คห้องนี้ไม่เสร็จเลย ฮะแน่ มีไปหลบอยู่หลังประตูด้วย
許さないんだから。
มันหลบหลังประตูครับ คิดว่ากูไม่รู้จริงเหรอวะ
そっくりしたのこちらだよ。
มึงอยู่หลังประตูกูเห็น ปิดตู้กระแทกไป มันอยู่หลังประตูจริง
もしもししたよ。
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
君。
อย่ามาหลอกกันดีกว่า สุโตกะจัง
怪我してない先輩。
พี่เจ็บไหมคะ
あなたと遊ぶのが大好きだって。
เจ็บก็เจ็บเพราะมึงแหละเหี้ย โอ้โห เดี๋ยวค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกันได้ไหม
は先輩。
รุ่นพี่คะ ล็อกค่ะรุ่นพี่คะมันล็อกค่ะ โอ้โหหนูลูก ก็ได้ช่วยด้วย ข้ามไปปีกนู้นกันดีกว่า ไปปีกนู้นกันดีกว่า เฮ้ยวิ่งเร็วจังอะ ไอ้เหี้ยมันติดเจ็ต วิ่งเร็วมันติดเจ็ตเยโด เจโด
ねえ。
อ้าวขาดทำไมอะ โอ้โหไม่ต้องปิดก็ได้นะ ทำโอ้ยเชี่ยทำโอ้ยเชี่ย ทางมันตันเนี่ยฉันเข้าใจ กูตายแน่เลยทรมานจัง กูตายแน่เลยทรมานจัง ยอมแล้วยอมแล้ว ไม่ได้รหัสสักตัวครับหาของไม่เจอครับผมว่ากุญแจแม่งไปซ่อนที่อื่นนี่ไม่ใช่ห้องเรียนแล้ว น่าจะไปอยู่แบบตามห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ปัญหาคือน้องน่ากลัวครับน้องวิ่งตามผมใช้โอกาสตัวเองครั้งเดียวนะครับในโหมด hard คือถ้าไม่ได้ก็จะยอมแพ้เกมนี้นะครับแล้วรู้สึกว่าเราเล่นผ่านได้แค่2ระดับแรกแหละอี hard เนี่ยไม่ไหวแต่ก็ถือว่ามาเล่นให้ดู ให้คนดูได้อิ่มเอมกันว่าพี่นัทลองเล่น hard แล้วนะ พี่ก็ทำเต็มที่ของพี่แล้วนะครับเล่นเยอะกว่านี้พี่จะเจ็บคอแล้วมันปิดไฟเว้ยแม่งปิดไฟห้องที่เป็นห้องน่าสงสัยว่าจะมีรหัสแม่งปิดไฟทิ้งเลย
もしかしたの。
ผมนี่สับคัดเอาใส่เลย นี่นะ หอยมึงรู้ได้ไงอะว่ากูอยู่ที่นี่ เริ่มมากูก็โดนก่อนเลยเหรอเนี่ย กูนี่มันน่าสงสารจริงๆเลยอะ กุญแจดอกแรก A2 สวยดิวะ อันนี้คือดีใช่ป่ะ อยู่ปีกนู้นครับ จะเช็คหากุญแจอะไรไปด้วยทีเดียว ให้มันจบๆกันไป เอส
許さない。
แม่งมาแก มันคลั่งครับถ้าเพลงแบบนี้คือมันจะวิ่งเร็วขึ้นครับ A2 ไปอย่าไปกลัวมัน ถึงจะบอกว่าไปแต่ก็ยังไม่วิ่งนะครับ
に
มาอะไรเฮีย
して
A2 ต้องมา2รหัสคือ2มันติดเก้าอี้อ่ะ มันติดเก้าอี้อ่ะสุโตกาจังมันติดเก้าอี้ มาเล่นวิ่งเลยจับกันในห้องดีกว่าสุโตกาจังสุโตกา สุโตกา เฉย อีนี่ เจ็บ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 
怪我してない先輩。
โอ้โห เฉียด เพิ่งได้รหัสเลขแรกมาคือเลข2ครับผมไม่ได้มาเพื่อตายที่นี่
先輩。
ผมก็เลยเฉียดไปเข้า A3 หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน แม่งมาอีกแล้ว A3 ไม่มี AJ DVD มีไหม เข้าห้องสมุด สุดจะทน มันเข้ากูก็ออก แล้วกูไม่เห็นด้วยว่ามีของอะไรตรงไหนคือกูยังไม่ได้เช็คเลย มองมันมองมันแล้วทิ้งห่าง มองทิ้งห่างแล้ววิ่ง
わかった。
ขอเลือดหน่อยดิ แม่งไม่มีเลือดกูเข้าห้องคอมชิบหายแล้วนึกว่าโรงอาหาร
怪我してない先輩。
ปิดประตูใส่มันดิ
誤解することになるよ。
พูดอะไร เอ้า เหยียบแก้วแตกตายเลย งี้โอ้คือโหมด hard เนี่ยเราเหยียบแก้วเราเสียเลือดเยอะกว่าเดิมนะครับเสียประมาณ20เลยครับ โอเค ยอมรับแล้วครับยอมแพ้ด้วย ยอมรับและยอมแพ้ปกติมีแต่คนยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้อันนี้ยอมแพ้แล้วก็ยอมรับว่าเกมในโหมด hard กับโหมดยังกิเลยากมากครับยังไงก็ถือว่าได้ลองแล้วและคงไม่มีการเล่นเกมนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นขอขอบคุณที่ติดตามซีรีส์นี้มาจนถึง part นี้แค่อยาก challenge ตัวเองดูว่าไหวไหมแต่ไม่ไหวฮะมันจะเจ็บคอเจ็บมือไปมากกว่านี้ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ แขนร้าวมาก